สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็มาหาซื้อของกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเอกชัยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของกันนะคะ ไปรับชมกันได้เลยนะคะ ไปกันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปกันค่ะ ช่วงนี้เย็นแล้วนะ ร้านจะปิดแล้วนะคะ ต้องรีบเข้าแล้วนะคะ ไปค่ะไปค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามาซื้อของนะคะ ได้น้ำตาลปี๊บแล้วนะคะนี่ค่ะตอนนี้เหลือน้ำปลาร้านะคะ ไม่รู้ช่วงนี้แถวนี้มีแต่อาหารของแบบเป็นแพ็คนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นแพ็คนะอันนี้มะขามนะมะขามเขาใส่เป็นแบบนี้เหรออ๋ออันนี้ลูกอะไรอ่ะแล้วไม่เห็นมีภาษาไทยเลย มีแต่ภาษาพม่า <laughs> มะขาม อันนี้เป็นมะขาม นี่ไม่รู้เป็นลูกอะไร เนี่ยค่ะเป็นลูกอะไรเนี่ยแบบนี้ก็มีนะ ของแบบขายแบบเป็นแพ็คนะ ข้างบนก็มีเนี่ย เป็นถุงใหญ่ๆเลยมีพวกผ้าขม้า ผ้าอะไรเนี่ย ผ้าถุงเหรอ อ๋อ ของพม่า ของ มอญพม่านะคะเนี่ยค่ะ มีเสื้อขายด้วย เนี่ยเขาขายเป็นแพ็ค เป็นแพ็ค เป็นแพ็คนะคะต้องถามน้องเขาละว่าน้ำปลาร้าอยู่ล็อกไหนนะคะล็อกนี้หรือเปล่าอันนี้กะปิแบบเป็นกระปุกก็มีนะคะนะคะส่วนใหญ่เขาจะขายส่งนะคะร้านนี้นะคะทางนี้ก็เป็นแบบพริกป่นนะของพม่าอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะร้านนี้เป็นอาหารของไทยและของ มอญพม่านะคะ มีเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะ ปลาร้าขวดอยู่ตรงไหนคะแบบเป็นแพ็คอะ
ปลาร้าเป็นแพ็ค
ค่ะ
เดินไปข้างล่าง
ทางโน้นเนาะอ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวไปดูปลาร้านะคะ ทางโน้นทางโน้นนะคะ แถวนี้ก็มีถุงนะคะถุงขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะคะ น้ำตาลก็มีนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะขายแบบ ขายส่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่เจอแล้วนะ น้ำปลาร้าเยอะเลยนะคะ แต่ราคาไม่มีนะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ค่ะนะ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะคะ ทางนี้ก็เป็นของคุณยายนะ ใช่ไหม ของคุณยายนะคะนี่ค่ะ น้ำจิ้มก็มีเยอะน้องเขาบอกว่าต้องไปเช็คราคาที่ข้างหน้านะคะ แต่มันมีแต่ภาษาของ มอญพม่านะคะ อันนี้จะหมดปี27ค่ะเนี่ยค่ะ27เดือน วันที่7เดือน6 27นะคะ อ๋อมีเวลา2 ปีนะ เอาอันนี้ก็ได้ค่ะ ก็มีของยี่ห้ออื่นก็มี ของอะไรเอ่ยทางโน้น เนยพ่นนะเนยพ่นก็ถูกนะคะ เนยพ่นเคยซื้อไปกินอยู่นะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้มันก็เคยซื้อไปกินนะคะนี่ค่ะ เชฟไพบูลย์ไพฑูรย์ใช่ไหมเชฟไพฑูรย์นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ แต่ตอนนี้กินของสิริพร ติดแล้วนะกินของสิริพรดีกว่าค่ะ เอาของสิริพรไปนะคะแพ็คหนึ่ง อันนี้แพ็คเท่าไหร่คะ
มันมีงาไหม นี่ ใส่หวยมันไม่กินนี่ แล้ว
205 บาทอ๋อค่ะ คิดตังเลยค่ะ อันนี้ก็มีของอย่างอื่นเยอะแยะเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเจ้าของร้านอ่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่นะคะคนนี้นะคะเสียค่ะเสียค่ะ ไม่มีใครอะไรนะให้สัมภาษณ์เลยนะ <laughs> อายกล้องกันทุกคนเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขายดีไหมคะวันนี้ค่ะ
โอ้ขายดีมากเลยค่ะ มีหลายอย่างเลยค่ะ อาหารแห้ง
ค่ะ ค่ะ
มีของทานเล่น มีพวกของพม่าขายดีขายดีเลยค่ะ
นานของพม่า
ทานตะวันก็มีค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะชื่อร้านอะไรคะทาง
ร้าน J&B Trading Group ค่ะ อันนี้เจ้าของร้านค่ะ
นั่นแหละค่ะคนนั้นแหละเขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์นะอายค่ะเดี๋ยวรู้จักกันนานแล้วนะคะนี่นะคะ
ใครสนใจมาอุดหนุนได้นะคะ J&B Trading Group ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ดูค่ะขายดีมากๆเลยนะคะขายตั้งแต่เช้ายันมืดเลยนะคะยันเย็น5 โมงเย็นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ นะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปกันเลยนะคะพอดีว่าวันแม่มาซื้อของนะคะก็เลยมาถ่ายทำให้ดูนะคะร้านนี้แบบว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะขายดีมากๆเลยนะเป็นสินค้าขายส่งนะคะทั้งอาหารของคนไทยของมอญพม่านะคะเยอะมากเลยนะขายดีมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ